อร์มแรงครับลูกศิษย์ของเสี่ยนัทร้านกินปลารามคำแหงยี่สิบสี่ครับ ชนะเนเงินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่สงขลานะครับแพ้สายันเล็กสอสละชีพมาครับที่ราชดำเนิน เป็นอดีตแชมป์ร้อยห้าปอนด์ราชดำเนินด้วยครับอนุวัฒน์ โอ้เตะซ้ายครับ โอ้เต็มชายโครงเลยครับ สวมหมวกกันน็อกแน่นครับ ไม่ประมาทครับถีบขวาไว้ เสือใหญ่ครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้หลุดลุ่ยนะครับ สองไฟหลังนี้เอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาได้กลับมาสู่ฟอร์มที่ดีครับกำลังมั่นอกมั่นใจครับ ยอดนี้หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น สองพันสามร้อยยี่สิบบาทครับ ขยับอาจอยางไป แม่มีแตกหรือเปล่าครับเปลือกตาด้านขวานะครับเปลือกคิ้วฮะ โอ้โหเตะซ้าย โอ้จุกเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ เสือใหญ่ครับโดนเตะน็อกครับ ไม่ไม่บังเลยครับโอ้โห คือจังหวะแรกเนี่ยครับเราเห็นเลยนะครับว่าแข้งซ้ายของอนุวัฒน์ไปก่อนแหละครับ และก็หลังจากนั้นไม่ยังไม่บังนะครับโอ้โหดูครับอือหือโดนเตะซี่โครง โอ้เสือใหญ่ครับกลายเป็นแมวเชื่องเชื่องเลยนะครับดูครับแข้งซ้ายของอนุวัฒน์ครับ เตะน็อกเลยครับ โอ้โห เนี่ยครับแข้งซ้ายจัดจ้านเหลือเกินครับ เลือดนักสู้จากแดนใต้ครับ ซ้อมเหนื่อยกว่านี้ครับ Happy Birthday ครับ นี่ครับ เสี่ยนัทร้านกินปลาครับมีความสุขครับ นิ้วโป้งเดียวไม่พอครับแบบนี้ครับต้องหลายโป้งเลยฮะ ส่วนเสือใหญ่ก็ยังแหมยังเดินไหวครับลงจากเวทีอ้าวยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ